เป็นไงบ้างคะสาวแพมสนุกไหมคะ
มาก ตื่นตาตื่นใจสุด
สนุกสนาน ตื่นตาตื่นใจสุดๆกลับกันแล้วนะคะ กลับไปเที่ยวท่าเรือบ๊ายบาย อ่านได้ไหม มองไม่เห็นมันไกลไป
ๆเยอะหลาย
ตาชัวจุ
ส้นเท้าหนูเกือบจะเป็นแผลแล้ว
เออรองเท้ากัด
เหรอ
เพราะว่ามันเป็นรองเท้าใหม่
อืม
ไปเข้ามา ตอนนั้นเราเข้ามายังใหม่อยู่นะ ว้าว ไหว้ วันนี้พา FC ของเรามาเที่ยววัดจีน วัดจีนในลาว วัดลาวในจีน มาขอพรให้เราโชคดีทุกคน สมก็เป็นวัดอยู่นะเนาะ เงียบสงบ เอาวิว เอาบรรยากาศ ฝาก FC มาเที่ยวก็ มาเที่ยวนี่ ถ้าเรามีพาสปอร์ต เราไม่ต้องจ่ายค่าผ่านแดน แต่ถ้าเราไม่มีพาสปอร์ต เราก็ทำค่าหนังสือผ่านด่าน 35 บาท ค่าลงเรือมา 70 บาท แล้วก็มาจ่ายที่ฝั่งลาวอีก 50 บาท แค่นั้นค่ะ แล้วก็จ่ายค่ารถ ถ้าเรามาเหมารถเขาก็คิดเป็นหัว หัวละ 150 บาทต่อชั่วโมง แต่ถ้าเราไม่คิดเป็นหัวเราก็จ่ายมาคนละ 30 บาท มาลงที่บ่อน เขาเรียกไม่ใช่บ่อน เขาเรียกว่าโรงแรมงิ้วคำ พอลงตรงนั้นแล้วเราก็เดินเที่ยวเดินกินเดินหาแถวนั้นได้ค่ะ มาง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากเดินเที่ยวได้สบาย หาของกินได้ ถ้าเห็นคลิปเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะกันมาก็ อยากจะสั่งบอกทุกคนว่าถ้าใครกินไม่เยอะเนี่ย อย่าสั่งเยอะค่ะ เพราะว่าชามเขาจะใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะตอนนี้เราก็อยู่ในวัด พักแข้งพักขาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวข้างในใช่ไหมคะอ๋อขอบ thank you ค่ะ นี่ก็ให้ กินไม่ได้กะมันไม่มีไหมแบบเฉาะเฉาะเฉาะใช่ไหมคะ แต่อันนี้กินได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ชิ้นหนึ่ง อ๋อ นี่ไง มีของไหว้ค่ะ พระเขาบอกว่า เนี่ย มีของไหว้ ให้กินฟรีได้เลย มีสับปะรด มีผลไม้ มีขนมค่ะ เราก็เอาขนมมา1ชิ้น ไป นี่อะไร นี่ห้องน้ำ อ๋อ นี่ไง นี่จุดเทียน นี่เป็นสำนักงาน มีนาจะเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดไหม มีนี่ไง เปลี่ยนไหม นี่ ผ้าบอกว่า มาจากไทยกว่าเราบอกใช่ มีผลไม้ มีขนมอยู่ตรงนั้น เอามากินฟรีได้ที่เขาไปไหว้แล้วเปิ้นวางไว้ข้างนอก <laughs> มีนา ตอนนี้เราอยู่ด้านไหน เราเดิน ตรงนี้มันจะเป็นคิงโรมัน เราเดินอ้อมไปทางนี้ปะ คิงโรมัน แต่ทางนี้เรายังไม่เคยเห็นไงพระสุข ทางคิงโรมันเก่าไง เราเดินไปทางนี้ อันนี้เขาเรียกว่าด้านหลัง ดูรถเบนซ์จอดเรียงรายกัน ท่านด้านหลัง เดินลอดถนนนี่สวยดีเนี่ย ถ่ายรูปนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยมาก นี่เดินลงไป ที่นี่คืออาณาจักรของเจ้าเหวย คิงโรมัน ที่นี่มีประชากรอยู่ประมาณ 20,000 หรือ 30,000 นี่แหละ ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะ แต่ว่ามีสนามบินนานาชาติ แล้วก็มีสนามกอล์ฟ อันนี้โรงแรมดอกงิ้วคำ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะมาก อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่พัก เราก็มาเดินเที่ยวแถวเนี้ยค่ะ ไม่มีไกด์หรอก เดินเที่ยวกันเอง ชมความงามไป ไปหากินข้าวหาอะไรก็เดินเล่นค่ะ มาได้ ก็ของกินของใช้ก็จะแพงนิดนึง เพราะว่าเขารับเงินบาทแต่คิดเป็นเงินหยวน สวยมากเลย เราจะเดินไปทาง คิงโรมัน คิงโรมัน โรงแรมเก่า อันนี้คือโรงแรมดอกงิ้วคำ อันนี้เป็นด้านหลัง แต่เดี๋ยวเราไปขึ้นด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะมียามอยู่ตรงนี้ เราจะไปไหนเราก็บอก เราไปขึ้นด้านหน้าหรือขึ้นด้านหลัง ก็เราไม่ไปเที่ยวด้านหน้า นู่นอ้อมแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ค่อยขึ้นเนี่ย ใช่ ฮัลโหล ไฮ มิงกะลาบา <laughs> มิงกะลาบา ไม่มีคำว่าสบายดีเลยมีแต่มิงกะลาบา แพมเธอจะเรียกรถคันไหนจ๊ะเขามาจอดโชว์หรือเขาเอามาใช้เนี่ย เขามาโชว์หรือเขามาใช้บุสุก ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเราก็ไม่รู้ว่าโรงแรมที่นี่ราคาเท่าไหร่ใช่ไงถึงให้มาเที่ยวตรงนี้ไง ร้านอะไรนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะ น่าจะถูกอยู่นะ ขั้นต่ำก็ 1,000 หยวนขึ้นอ่ะ ใครรู้จักไหมอันนี้เขาเรียกว่าพระเจ้าอะไรพระเยซูเหรอ
เขาก็ต้องเป็นคิงโรมันสิคะอาจจะอเล็กซานเดอร์
คืออะไร เหรอ
เขาได้
อเล็กซานเดอร์ได้เข้าไปเลย ถ่ายได้ โรงแรม ไม่รู้คืนเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าค่ะ อย่างน้อยก็1,000ไม่ได้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 หยวนหยวนหนึ่งก็คูณ5สวยอยู่ มานั่งชมบรรยากาศเมืองจีน ไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะเที่ยวเมืองจีนว่าแบบ เที่ยวแล้วนอกเรา อันนี้อ่านว่าโรงแรมอะไรคะ อ่านได้ไหม มองไม่เห็นมันไกลไป พูดกันไม่รู้เรื่องอ่ะร้านนั้นอ่ะ
กินข้าวได้กิน
แต่ ได้กินอยู่ <laughs> กรีดคิงโรมันนี่กันพี่นา สร้างโอ้โห มันกี่ชั้นค่ะ เราอยู่มองไกลๆที่เราเห็นอยู่ฝั่งประเทศไทยอะแพม มันกี่ชั้นเนี่ย กลัวมันหล่นใส่หัวเลย
ยังไงชั้นที่มันไม่บอก
เหรอ
24
เหรอ24 ชั้น
ไม่ใช่เออใช่
โอ้โห สร้างคอนโดค่ะ เริ่มต้นที่ห้องละ10 ล้านค่ะ จริงที่เขาว่านะโอ้นี่ตัวอะไร เจ้ากวนอู ฮะ
อะไรสักอย่างของจีนแบบอ้าว คนจีนแบบ
<laughs> เดินวนมาตรงนี้ มีแต่รถหรูๆแพงๆ เมืองใหม่ มีสระว่ายน้ำด้วย เธอจะไปไหนกัน น่าจะมีแต่คนจีนกับคนพม่าเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็นคนพม่า มิงกะลาบ้าทั้งนั้นแหละ ร้อน ต้องวิ่ง เราเข้าไปในโรงแรมดีกว่า เราไป โฮเทลดอกงิ้วคำดู <sighs> คนที่ไหนเป็นคนลาวเหรอไทย ลาวหรือไทย เราพูดเหมือนคนไทยเลยเนาะ ไม่มีสำเนียงเลยนะ ฝนตกไหมนี่
ตกแล้ววานซืนตก
ตกอ๋อ
เดือนตก
พามาเที่ยวเด็กๆเขาถ่ายรูปอยู่
วัน
แล้วเมื่อกี้พี่ไปนู่นน่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันมีสวนดอกงิ้วคำนั่นน่ะ
ซาวครับ
เออดอนซาวไม่ค่อยมีของไม่มีคนเลยหรือว่าเขาหยุดพักหรือว่ายังไงพี่เคยไปกินตำหลวงพระบางกับอะไรนะ ข้าวปุ้นข้าวเปียกนั่นน่ะแต่มันไม่มีแล้วอ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวนี้มันเงียบๆยังไงไม่รู้
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวน่าจะเงียบเดี๋ยวนี้มันมี
เออ
ตลาดกลางคืนส่วนมากก็จะมาตลาดที่นี่คณะเนี่ยมันมีเต็นท์
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ก็เปิด
อยู่หลายตึกนี่ของกัมเหมือนกันหรือว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยนั่นที่รถเขามาจอดนั่นใช่ไหมเขาเริ่มมาขายของแล้วใช่ไหม
ใช่เนี่ย เนี่ย ยัง มันเป็นตลาดกลางคืน
ประมาณกี่โมง เป็น night market เหรอ
ใช่
ต้องมาพักที่นี่เหรอ
มีคนลาวอยู่เออคนลาวขายอาหารลาวอาหารตำหลวงพระบางข้างในก็มี
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมเราขอถ่ายหน่อยนะเออ
ใช่ ส่วนมากเขาจะมาที่นี่อะกลางคืนอะ
อ๋อแล้วที่
คนเยอะมากอะ
เหรอ อ่าแล้วที่ด้านหลังนู่นล่ะ ไชน่าทาวน์
เออไชน่าทาวน์
อืม
ก็น่าจะมีอยู่นะครับ
อืม
ของลาวก็มี
อ่าไชน่าทาวน์
แต่เขาตลาดเก่าจะอยู่ที่นี่
เออตอนนี้เป็นตลาดใหม่
ใช่นะ เออตอนนี้เขาย้าย
มาแต่มาแต่ละครั้งมันไม่เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ <laughs>
ขอบคุณเจ้าเออ เด็กๆไปถ่ายไหนกัน เดี๋ยวรอเขากันเนาะ รอเด็กๆมากันเนาะ เดี๋ยวให้เขาเรียกให้
ขึ้นครับ
นี่เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว เห็นซุ้มด้านหลังนั้นไหม เขาเรียก night market เป็นตลาดกลางคืน จะมีคนลาวคนจีนมาขาย เดี๋ยวนี้คนจะ มาเที่ยวตรงนี้กันมากขึ้น น้องนั่นบอกนะ ต้องมากลางคืน เนี่ย มันจะมีซอยด้านหลังตึกนี่ ที่มีเต็นท์ตรงโน้นเขาเรียกว่า night market จะขาย สวย แต่กลางวันนี้จะไม่มีอะไร เราถ่าย เราเดินไปดูรถหรูอะไรนู่นก่อนไม่ไปเหรอ
ไม่ไป อืม
สวยดีมานั่งมอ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 ง สักแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนไม่ต้องรีบ เราสลอย เด็กๆของเราไปถ่ายรูปไหนกัน สำหรับ คลิปนี้พามาแอว คนก็จะเยอะส่วนมากคนไทยมานี่ก็จะมาถ่ายรูปกันต่อ ต้องมากลางคืนจะมีตลาด night market มาเที่ยวกันได้ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ชิลๆเหมือนเราไปเที่ยวเมืองจีน ห้างอยู่นู่น วันนี้เราเหนื่อยแล้ว มันไม่ค่อยมีรถฟรีไปต้องเหมาห้างอยู่ตรงนู้นแต่ห้างก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ไม่ไปดีกว่า ให้ชมบรรยากาศ ตอนนี้กำลังสร้างใหม่ สองสาวของเรามาละ ไปถ่ายรูปไหนกันว่าไม่รู้ เดินมาละ ใช้เวลาสร้างเมืองเหมือนกันน่ะเนาะตอนนั้นเรามา3 ปี2 ปีหรือยังเนาะ <laughs> มันมาถ่ายรูปกันจริงๆกลับไป พักผ่อนกันเนาะ นอนแล้วค่อยหาอะไรกินเนาะ เลยหาอะไรกินเลย ตอนนี้กี่โมงละ บ๊ายบายเรียกทำไม กลับแล้วนะจ๊ะ
กลับแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะสาวแพมสนุกไหมคะ
สนุกมาก ตื่นตาตื่นใจสุด
สนุกสนาน ตื่นตาตื่นใจสุดๆกลับกันแล้วนะคะ กลับไปที่ท่าเรือของเรากลับไปเชียงแสนเหมือนเดิม แล้วไงมันจะมีตลาดกลางคืน night market ที่ตึกเป็นสีเป็นสีเราไม่ได้เดินมาที่ห้างสักกำ
ๆกลับไทยค่ะ
กำไทยกำไทย โอ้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  รู้สึกเดินไม่ไหวแล้วก็เลยกลับ พอเย็นบ่ายๆมาคนคึกคักเนาะไม่รู้คนมาจากไหน
คนกำลังตื่น
คนกำลังตื่นอยู่แล้ว วิวงามๆจ้ะเดี๋ยวเอาวิวสวยๆมาฝาก FC ของเรา บ๊ายบาย มาเที่ยวไป ถนนเขาสวยนะแฟมเนาะ เขา
ใช่ค่ะ
ทำสวย ถนนกว้างดี ที่นี่ส่วนมากก็จะเป็น คนจีนกับคนพม่าอยู่เยอะมากค่ะ นี่ก็โรงแรมที่พัก นี่ก็โรงแรม ก็โรงแรม ได้ ขอ คุณที่ติดตามนะคะบ่ายเราไปขึ้นเรือกับ เชียงแสนกันเถอะ เดี๋ยวถามก่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแกะ
เนื้อแกะเนื้อแกะหรือเนื้อแพะ
ใช่ เนื้อแกะ เนื้อแกะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย อันนี้คนขับรถน่าจะเป็นคนพม่าเดี๋ยวเราทักทายกันมิงกะลาบา <laughs> ผู้บ่าวเมียนมาเนี่ยเมื่อเช้าก็เจอผู้บ่าวเมียนมา มิงกะลาบา